ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ช่อง Lucky Gamer เช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาแจกรหัส Garena Speed Drifter นะครับผมอ่ะ ใครที่เข้ามาดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ครับผม Subscribe และกดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผม อ่ะซึ่งวันนี้ผมจะมาแจกรหัส Garena โหดๆนะครับผมอ่ะ ก็คือสามารถเอาไปเล่นกันได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นได้จริงนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะแจกนะวัน Garena ทุกคน โอเค อ่ะ นะทุกคนใส่รหัสตามผมนะ เดี๋ยวๆ ทุกคนใส่รหัสตามผมอะไรไม่ขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ให้ทุกคนใส่รหัสตามผมไปนะ นี่ครับผมใส่รหัสตามผมไปนะ เอ้ยเดี๋ยว โทรศัพท์หล่นนะผม อ่ะใส่ตามผมไปเลยนะครับผมโอเคข้างล่างก็นี้ครับผม ข้างล่างก็เบอร์เหมือนข้างบนเลยนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนเป็น ซี ซี เนาะ โอเคนี่นะครับผมให้ดูรหัสนะนี่ นี่ นี่ครับผมมาเข้าได้จริงแล้วผมอันเนี้ยเห็นไหม เข้าได้จริงนะไม่ได้หลอกนะนี่คือเข้าได้จริงๆนะแล้วผมกดให้ดูเลย โอเคแล้วตอนนี้เราก็รอให้มันโหลดก่อนนะครับ โอเครอให้มันโหลดก่อนนะ นี่คือสามารถเล่นกันได้ทุกคนเลยนะครับผมสามารถเข้ามาล็อกอินแล้วก็เล่นได้ทุกคนเลยนะครับผม คือเล่นการันตีว่าเล่นได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเล่นไม่ได้นะครับมาบอกผมได้เลยนะครับผมเออ เล่นได้แน่นอนนะครับผม เอาละครับผม โอเค นี่ผมรหัสนะครับผม รับของแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ดูอะไรก่อนดีอะ ผมให้ดูสัตว์เลี้ยงก่อนก็ได้อะ นี่สามารถเล่นก็ได้ทุกคนเลยนะผม อันนี้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ล่าสุดที่ผมอัพไปนะผมตอนนี้เวลเท่าไหร่มาดูกัน ตอนนี้ก็เพิ่งเวลยี่สิบสามนะผมโอเค นี่ก็สัตว์เลี้ยงตัวที่สอง นี่ผมสัตว์เลี้ยงตัวที่สามนะผม สี่ครับผมห้า หก เจ็ด อันนี้แปดเก้าไม่เกี่ยวนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ให้ฟรีแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดู รถกันดีกว่านะผมว่ามีอะไรบ้างเนาะ เข้าไปที่โรงรถครับผม นี่คือ อี ซี ยู ผมอัพเต็มหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็นะไม่ต้องอัพแล้วนะมันอัพเต็มแล้ว อันนี้คือรถนะครับผมนี่ดูว่ารถมีกี่คันนะครับผมโคตรเยอะบอกเลย มีถาวรคัน A ถาวรคันเดียวนะครับผมนี่เป็นไง คลาส B มีคันไว้เนี่ยหนึ่งแต่นะมีถาวรหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหสิบเอ็ดสิบสองคันนะครับผมคลาส B ถาวรสิบสองคันคลาส C หนึ่งสองสามสี่ สี่คันนะครับผมอันนี้คือมอเตอร์ไซค์มีทั้งหมดสามคันนะครับผม มีทางด้านของสเก็ตบอร์ดด้วยนะผมให้ดูแป๊บนึง สเก็ตบอร์ดนี่สเก็ตบอร์ดมี สี่นะครับผมอันนี้อันสุดท้ายไม่เกี่ยวนะอันนี้สี่มีสี่อันมีสี่เอออะไร ต่อไปเราไปดูอืมอย่างวะ กระเป๋ากันบ้างดีกว่าทุกคน เนี่ยคนดูคนสังเกตข้างบนนี่ ผม นี่ให้ดูเนี่ยสังเกตข้างบนตรงเนี้ย สี่ร้อยแปดสิบสามชิ้นแต่ไม่ได้ถาวรทุกชิ้นนะก็การันตีประมาณสี่ร้อย up อะก็ถาวรประมาณนั้นประมาณสี่ร้อยขึ้นสี่ร้อยห้าสิบ up เดี๋ยวก็มีเยอะโคตรเยอะบอกเลยทุกคนโอ้ยแหลกแหลกแหลกเออเดี๋ยวไม่ ของผม อ่ะผมไปดูทีละเซตดีกว่าทุกคนมันที่เกียจเลื่อนประมาณว่าขี้เกียจเลื่อนนะผม อ่านี่ถาวรเพียบเลยเป็นไง โคตรเยอะทุกคนอยากใส่อะไรก็ใส่เถอะแล้วผมไม่ได้ว่าเลย ส่วนผมก็ มีโคตรเยอะบอกตรงผมใส่เนียนดีวะใส่เนียนดีกว่า โอเค ผมบอกทรงผมแม่งโคตรเยอะทุกคนดูโอ้โหเยอะจัดนะผม โอ้ยเลื่อนไม่ไปเลื่อนไม่ไปโทรศัพท์พังเยอะเกิน ของนี่ บอกเลยนะโทรใครที่โทรศัพท์พื้นที่น้อยๆเนี่ยผมแนะนำว่า โหลดแค่บางอันดีกว่าอย่าไปโหลดทุกอันมันเปลืองพื้นที่เด้อ นี่ก็เสื้อมีแค่นี้นะครับผมกางเกงมีแค่นี้ไม่ได้เน้นนะครับผมตรงนี้ ต่อไปรองเท้านะครับผมรองเท้าโอ้ยค้างค้าง รองเท้าก็มีแค่นี้นะครับผมรองเท้า นี่ ให้ดูเลยนี่รองเท้า ต่อไปเครื่องประดับหลังก็คือปีกนะครับผม นี่มีแค่เนี้ยปีก ก็ไม่เยอะอะไรมากมาย นี่ก็เครื่องประดับแขนไม้กระทาแล้วพวกเนี้ย ก็นี่แค่นี้ผมนี่ก็ไปแหวนเครื่องประดับหัวนะผม นี่ก็มีแค่เนี้ย ไม่ได้เยอะอะไร อิโมชันก็แค่นี้ ครับผมเอวก็เนี่ยที่ อะไรอะ ของที่เล็กจากซีซั่นต่างๆครับผม ผมมีแค่สามซีซั่นเท่านั้นแหละ เฮ้ยมีแค่สองซีซั่นอันนั้นอีกอันแจกฟรีอันนี้ก็แว่นตามีแค่นี้ครับผม ต่างหูก็แค่นี้ไม่มีอะไรเยอะแยะ ข้อมือก็แค่นี้ ครับผม หางก็แค่นี้ใบหน้าก็แค่นี้ เออนี่ก็มีหมัดด้วยนะผมก็หมดแล้ว นี่ก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรเลยในนี้ ค้าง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  ค้างผมค้างค้างนี่ก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรไอเทมไอเทมอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องเลือกที่เกียจเลยนะผม ของนี้หมดอายุดีกว่า พี่อย่ามาบอกเลย ที่เกียจไม่ให้ดู ของเบบี้มีลูก รหัสนี้มีลูกกันแล้วผม ไม่ดูนึงนี่คือมีลูกแล้ว เนี่ย อันนี้มีลูกแล้วนะผมกดเข้าไป Baby Home Baby House ที่ลูก นี่ผม ลูกเลเวลยี่สิบหกแล้วนะผม อ่าผมขอฝนตรงไหนวะกำลังฝึกนะผม สามารถอัพได้เรื่อยๆลูกของสายเล็กเลย โรคเริ่มเริ่มเมื่อเกิดอะไร เอช ไอ วี ครับผม เอช ไอ วี อ้าวส้นตีนไม่ใช่ครับผม H เอส วี ไม่รู้จักคืออะไรโรคเริม มันเป็นกับ อวัยวะเพศหรือเปล่าไม่รู้สินะ ไม่รู้สิ ไม่เคยเรียนอะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ อันนี้ก็ ของรางวัลนะผมอันนี้รถคันนี้มีแล้วนะแต่ไม่ถ่าเด้อ มีอะไรไหม อ๋อผมจะให้ดู Speed Pass ซะหน่อย ผมลืมบอกไปว่า Speed Pass ผมเติมนะเนี่ยยันร้อยสิบสามวิวเลยนะได้ชุดอยู่แล้วนะ ที่เติมมาประมาณสองสามซีซั่นแล้วมั้งเนี่ย หมดยังวะผมดูก่อน ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะอ้าวเฮ้ยยังไม่หมดดีกว่าผมเติมในนี้ก่อน นี่ครับผม ดูการเติมสามพันเพชรนะครับผม อ่ะนี่คืออดีตแต่ว่าปัจจุบันก็ดูว่า นี่อะไรต่างๆนะครับผมนี่ นี่ เซตหนึ่งก็อันนี้ หนึ่ง เซตสีชมพูนะผมเซตสอง นี่ นี่ก็มีแค่นี้นะผมตัวรางวัลก็แค่นี้ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้เดียวผมอ่า แค่นี้ ที่ให้ดูเยอะนะครับผมเสียเวลา มีอะไรอีกไหม Elite ดู Elite หน่อยดีกว่า Elite ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรเยอะนะผม Elite ก็มีประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรเยอะๆนะ อุ้ยมันคูณสองเลยเหรอ ไม่ได้เติมเลยช่วงนี้ ของเยอะเหมือนกันนะทุกคนดูดิ เพื่อนผมก็มีเยอะมากเลยเพื่อนเต็มพังเลยล้นก็ว่าได้ล้นเลยแหละไม่ใช่เต็มหรอก เดี๋ยวผมไม่ดูอันดับของเพื่อนแป๊บนึงนะครับผม ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ นี่แรงอยู่อันดับห้านะผม อยู่อันดับห้าเนาะ นี่เป็นไงล่ะ อยู่อันดับห้า ค่าแฟชั่นสูงสุดของรหัสนี้ก็ร้อยยี่สิบห้านะผมก็เป็นค่าแฟชั่นที่สูงที่สุดแล้วนะผมสำหรับรหัสนี้เนาะ ก็มีของถาวรไม่ได้เยอะมากมายนะผมก็มี แต่เป็นส่วนมากก็ที่มีอ่ะเออ ก็แบบ ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับสำหรับรหัสนี้เนาะก็แบบ ปกติอ่ะ ไม่มีอะไรเยอะแยะนะผม เอาผมไปดูครับสักหน่อยดีกว่าผมจะทัวร์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับผมก็เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมาย ครับผมก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไรเยอะนะผมเนี่ยมีแค่นี้ทุกคน นี่ สมาชิกก็มีสี่สิบสามคนนะผม แต่อย่าออกครับผมเด้อเอออยู่ในครับเดิมอย่ากดออกนะทุกคนถ้าเล่นอ่ะถ้าเล่นรหัสนี้อย่ากดออกนะเพราะว่าผมเอาไว้ปั่น ปั่นแคนทุยปั่นครับอยู่นะครับเพราะว่าผมจะเอาที่ ยืนเนาะก็คือจานไฟนั่นแหละครับผม โอเคผมจะมา test ฝีมือสักนิดนึงดีกว่านะผม โชว์ฝีมือการเล่นนี่โชว์ skill เขาเรียกว่าโชว์ skill นะผม อืม ได้แหละทุกคน ผมจะโชว์ skill สักหน่อยนะผมก่อนเลยดีกว่า ว่าแต่ยากๆเลยเนาะ ด่านที่สิบเอ็ดนั่นแหละ มาผมจะเล่นให้ดูโชว์ skill นะครับผม ว่า ผมจะเล่นเก่งแค่ไหน เราจะมาโชว์ skill กันในการเล่นที่สิบเอ็ดนะครับผมบอกเลยว่าเล่นโคตรกากนะครับผมเล่นไม่โหดส้นตีนเลยเลยนะครับผม อ่ะ นี่คือคอมพิวเตอร์ เอส ที เอ็กซ์ นะครับผม เนี่ยผมบอกเลยเปิดตัวมาก็โง่ไปแล้วนะครับผม ผมจะทำ Advanced Drift ให้ดูด้วยนะกด กด Drift Drift อ่าไม่ติดนะครับผมจะไม่เป็นไร ตอนนี้มันทำยากนิดนึงใน Advanced เนี่ย คงจะติดป่ะไม่ติดอ่ะ ทำยากจัดนะผม Advanced Drift บอกเลย ไม่ติดละ เนี่ยคน Advanced Drift นะผม ต้องรีบ combo นิดนึงนะเดี๋ยว combo หลุด ชนยับยับบอกเลย Advance ชนไปหนึ่งดอก แต่ชนไม่เป็นไรนะผม นี่ Advance จะ Advance ทุกโค้งใช่ไหม ไม่ Advance เลย เออ ชนยับยับ นี่เข้าทางลัดได้เป็นไง ไม่ได้กดเบรกนะผมว่ามันจะออกไปเร็วมาก นะ กดเบรกกับ flick turn นะครับผมกดเบรกก็อดอ่ะ <laughs> ชนเฉย แต่ถ้าเราจะชนก็ให้ทำอย่างนี้ครับผมมันจะช่วยได้เยอะ นี่ ชนยับยับป่ะ ดูกระแทกยับยับป่ะทุกคน เออทำไมเป็นอะไรกันตรงนั้น เนี่ยเป็นขอบไปแล้วทุกคน แอดวานซ์ติดได้เปล่าติดเฉย เล่นโคตรยากผมว่าไม่นะคนแรงจัดเลย โอเคเราทำมันสวยงาม ก็เป็นยังไงบ้างครับกับรหัสนี้นะครับผมอ่ะผมจะให้ทวยอีกอย่างหนึ่งผมลืมไม่ทวยอีกอย่างหนึ่งอ่ะนี่นะครับผม แดงนะผมอยู่ที่สิบสองแต้มนะผมโนบาบีเนาะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะผมที่แบบได้หมัด หมัดเขาเรียกว่าอะไรอะไรลิงลิงนี่แหละทุกคน มันจะได้ถามบอลแล้วขึ้นตุกพีมเนาะเนี่ยผมยังอยู่แพลตินัมหนึ่งดาวอยู่เลย นี่ก็เป็นสิงสนามเนาะ นี่อะไรไม่รู้ผมเล่นไม่เป็นนะผมไม่เล่นสิงสนามผมเคยแข่งแล้วนะที่ซีเก้าของเซิร์ฟไทยนะผมผมก็ดูเสียงไม่เรียบร้อยนะผม โอเคก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดฝากกดติดตามนะครับผมนะครับไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยด้วยครับว่าอยากให้แจกรหัสอะไรอีกนะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ขอลาตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บาย เจนหนึ่งทีดิ บ๊ายบาย